อ่าละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับผม คือตอนนี้เนี่ยผมมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำนะครับเพื่อนๆ เลยอยากจะรับสมัครคนเข้าแคลนนะครับ แล้วก็ เอ่อขอคนที่ว่างนะ แล้วก็พร้อมเล่นด้วยกันตอนเที่ยงนะครับผม คือโปรเจกต์ของผมเนี่ยผมอยากจะจะลงเซิร์ฟเลือดนะครับ ให้จบเซิร์ฟเลย แล้วก็ทำเป็นคลิประยะยาวไปเลยครับผม คลิปยาวไปเลย เป็นเนื้อเรื่องไปเลยนะครับผม ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ Discord นะครับ ไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ หรือว่าเฟซก็ได้ เดี๋ยวทักผมมาหรือว่าเข้า Discord มาคุยกันนะครับผม ก็จะรับสายยิง สาม คน สายฟาร์ม สอง คน แล้วก็สายสร้างบ้าน สอง คนนะครับผม โอเค ตามนี้นะครับผม ใครสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ หรือว่าเข้าลิงก์ Discord มาก็ได้นะครับผม แล้วก็ แท็กผมมานะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม